สวัสดีค่ะทุกคนก็ดูสวัสดี channel ค่ะวันนี้ค่ะทุกคนก็อยู่กับเบิร์ดเองแล้วก็อยู่น้องพรีมค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะ พวกเราก็อยู่ในเกม Mini World ค่ะ โดยพวกเราจะมา parkour นะคะ ไปกันเลยคำถามคือเอิร์ธจะรอดไหม แค่ขั้นแรกก็ยากแล้วฮึบปึ๊บ ไปกันเลย อุ๊ย ซินนามอน น่ารักจังเลย น่ารักอึ๊บชึบอุ๊ยน่ารักอะชื่อซินนามอนก็นะ รู้ว่าน่ารักอย่างเดียว ไม่รู้ชื่ออะไรอะกลับมาแล้ว ไปกันดีกว่า ไป อันนี้ก็ได้อยู่มั้งเออได้อยู่มั้ง ได้อยู่มั้งจ้าเอ๋ อุ้ยน่ารัก เป็นแบบน่ารักน่ารักนะทุกคน จึ๊บ น้องไปแบบรวดเร็ว ปึ๊บ วิ ลอย ลอย สู้ๆ เบอะว้าว ลอย ล่อง และลอย วะกินไก่ย่าง กินไก่ย่างก่อนเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมา เป็นแบบทีมแบบสีฟ้า อะไรเบอร์นั้น ปึ๊บจ๊ะเอ๋ ปึ๊บ ว้าว ตกเกือบตาย ปืมปืเดิม แต่ลดคำพิมพ์ผิดนะ พิมพ์ไม่ได้มันสงสัย โอเคค่ะ ฮึบ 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 ฮึบจ๊ะเอ๋ ไก่อีกแล้ว ไก่คือคำตอบ ปะดับ ตึงกระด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 ึงตึง อุ้ยเกือบไม่ทันละ กระดึงกระดึงกระดึง กระดึงคือเสียงอะไรทุกคน กระต่ายกระโดดค่ะ ไปกันแบบ กำลังจะพูดเลยว่าไปกันแบบรวดเร็ว ไม่เกรงใจใคร ช็อตเมื่อกี้ตกแบบไม่เกรงใจใครเลยค่ะ ปึ้ม น้องไปอย่างรวดเร็ว เราก็ต้อง ไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ปาม ปึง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  อุ้ยสวยจังเลย อุ้ยเป็นแบบทีมแมปที่สวยมาก ตรงนี้เราห้ามหยุดกดกระโดดเด็ดขาด ไก่3 เมตรต้องเข้าละสปอนเซอร์บายไก่3 เมตร มีสติก่อนนะงับ ได้งับ จะพยายามมีงับ ทุกวันนี้สติไม่อยู่กับตัวอยู่แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว จึ๊บ กระดึงกระดึง กระดึง กระดึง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 มันคือสูตรโกงทุกคนเวลามันทีกระดึงได้เลย มันกระดึงกระดึงแบบเนี้ย เรารอน้องดีกว่า น้องไม่ได้กระดึงเหมือนเรา งั้นเราก็ต้องกระดึงต่อ กระดึง รอน้องรอน้องกระดึง เรากระดึงอยู่ตรงนี้นะทุกคนให้ดูตัวละครเรา มันก็จะตัดกับทีมหน่อย ทีมเขาสีฟ้า เราตัวสีชมพู ว้าว ไป กระดึง กระดึง กระโดดไม่ถึง ว้าว กระโดดไม่ถึงขีดเลย อันนี้ห้ามละใช้หลักสูตรการกระดึงนะทุกคน กระดึงไม่ได้ผลค่ะอันนี้ อันนี้หลักสูตรกระดึงได้ผลไหมต้องลอง พี่ขอโทษลูก พี่ขอโทษ พี่ให้หนูไปก่อนแล้วกัน เทคนิคนี้ ข้าวหนูไม่มาเลยไม่เป็นไรนะ กินข้าวก่อน รอข้าวก่อนนะลูกนะ เย้ ดีใจแบบไม่น่าเชื่อ โอ้กว่าจะผ่านได้แต่ละด่าน หลักสูตรนี้กระดึงในทุกคน ดูจากลักษณะแล้วดิฉันคาดว่ากระดึงได้ค่ะ กระดึงได้ทุกคน กระดึงได้ อึ๊บ เป็นหลักสูตรการกระดึง อันนี้ก็คาดว่ากระดึงได้ถ้าถึง ปึ๊บ ปื้ม กระดึงถึง กระดึงได้ หนูต้องกินไก่แล้วแหละลูกเพราะว่าไก่จะช่วยในการกระดึงมากเลยอะ ทุกคนเผื่อใครไม่เข้าใจศัพท์นะคะ กระดึงก็คือกระโดดนั่นแหละ กะก็คือย่อมากับกระโดด ส่วนดึงก็เป็นเสียงกระโดด ก็เลยกลายเป็นกระดึง ไปไปไป save ไปลูกไป เดิมจะเดิมไม่ต้องหรอก เจ็บนิดเดียวไม่เป็นไร ปิ้ว ไป ไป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  ไปกันเถอะนะ ทีม ปึ๊บ ฮึบ นั่นแหละ save save ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวพี่รอวะ งั้นพี่ไปก่อนนะ จึ๊บ จึ๊บ หากถามว่าทำไมเคล็ดลับพี่เหรอ คือการกดกระโดดรัวๆไงล่ะ ปึ๊บ แฮก สิ่งที่หายไปก็คือไก่ในตัวฉัน ฉันต้องการพลังจากไก่เพื่อ แฮก เพื่ออะไร เพื่อไปให้ไกล ปึ๋ง ปึ๊บ ไปเลย ไปไป ไปกันเถอะ อ๋อ ต้องเดินตามนี้สินะ ปึ้ม ปึ๊บ ปั๊มปาม ชึบ ดึงกระดึงกระดึง ปัง โอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ติดคือ ปุ๊บ ไปไปไปงั้นเดี๋ยวพี่โดดเกินมาสักขั้นสองขั้นเพื่อให้หนูโดดได้ เออเออโอ้ ไปกันดีกว่า จึม ปึ้ง ฮึบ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  ฮึบ ไป สักครั้ง สักตาสองตา อ้าว ไปก่อนเลยงับ เดี๋ยวพี่ตามไป เปิมเปิมเปิมเย่ ตรงนี้แหละนรก จะรั่ว เออจะรั่ว มันเป็นแบบที่มา ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์กคือสิ่งสำคัญทุกคน แบบนี้สอนให้รู้ว่าทีมเวิร์กเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> จ๊ะเอ๋ พี่มาได้แล้วนะ เฮ้ย ได้แล้ว ขาดอีก ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ที่ไม่เจอเลยอ่ะ ไม่มีอ่ะ น้องเจอแล้วเหรอ แม่ก็ ไม่ได้ มันติดคือ พังกล่องกันเลยดีไหม เป็นทางเลือกที่ดีที่เราควรพังกล่อง ทึบ ขึ้นมาได้ ไปก่อนเลย พี่เชื่อหนูว่าหนูทำได้ เปิดทาง ให้คน คนนี้ที กระดึม เอาได้แล้วเหรอ ไป แถวกุ้งทอดด้วย พี่รออยู่นะ สู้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  พี่เชื่อหนูทำได้ เก่งมาก ปีวจ๋อม อ้าว จ๋อม รอสักครู่รอสักครู่รอสักครู่ รอสักครู่รอสักครู่นะ ปอม เดี๋ยวนะ ตามมาจ้ะ ตามมาเลยนะ save ด้วย save ด้วย ถ้ามาไม่ save เนี่ยลำบากนะ ว้าว <laughs> พี่ขอโทษอาโดด เอาเลยลูกทีละเม็ดทีละเม็ดทีละติด ทีละติด ทีละ ติด ทีละติด ติด ทีละ ติด งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย